สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจมาก นั่นก็คือ เลขเด็ด เลขดัง ในวันขึ้นเก้าค่ำวันพุธ หลายคนเชื่อกันว่า วันเวลาและจังหวะของปฏิทินจันทรคติ อาจมีผลการออกเลข โดยเฉพาะวันขึ้นเก้าค่ำที่ตรงกับวันพุธ ซึ่งถือว่าเป็นวันที่มีพลังงานพิเศษอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ในตำราหลายเล่มมีการกล่าวถึงเลขประจำวัน วันพุธมักเชื่อมโยงกับเลข สี่ และเลข เจ็ด ส่วนขึ้นเก้าค่ำเลข เก้า เองก็ถือว่าเป็นเลขมงคล ความหมายคือก้าวหน้าก้าวไกล พอมารวมกันเลขที่มักจะถูกจับตาก็จะเป็นพวก สี่ เก้า เจ็ด สี่ เก้า เก้า เจ็ด เก้า และ เก้า เจ็ด แบบนี้เป็นต้นครับ ถ้าเรามาดูข้อมูลในอดีตจะพบว่าเลขหลักร้อยที่ออกบ่อยที่สุดในช่วงขึ้นเก้าค่ำวันพุธก็คือเลข สี่ กับเลข เจ็ด เพราะสองเลขนี้วนมาเจอบ่อยในตำแหน่งหลักร้อย เลขหลักสิบตัวที่โดดเด่นคือเลข เก้า ครับ ซึ่งถือว่าสอดคล้องกับวันขึ้นเก้าค่ำพอดี ส่วนเลขหลักหน่วยตัวที่ออกซ้ำบ่อยๆ ก็คือเลข เจ็ด และเลข ศูนย์ เรียกได้ว่าเวลาเลขมาชนกันทีไร มักจะเห็น สี่ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า โผล่มาให้เห็นบ่อยครั้ง ยกตัวอย่างเช่น ปีหนึ่งเคยออก สี่ เก้า เจ็ด ตรงกับขึ้นเก้าค่ำพอดี อีกครั้งก็เป็น เก้า เจ็ด ศูนย์ หรือบางที่มาเป็น เจ็ด ศูนย์ เก้า ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าเลข เก้า มักจะไม่เคยหายไปจากตำแหน่งหลักสิบ ส่วนเลข เจ็ด ก็มักโผล่ทั้งหลักร้อยและหลักหน่วย ดังนั้นหากใครชอบตามสถิติ เลขที่น่าจับตาก็จะเป็นกลุ่ม สี่ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เจ็ด แบบนี้ครับ เลข เก้า เท่ากับความก้าวหน้า เลข เจ็ด เท่ากับพลัง การปกป้องคุ้มครอง เลข สี่ เท่ากับความมั่นคง มีเหตุผล ดังนั้นเลขที่มักโผล่มาในวันขึ้นเก้าค่ำวันพุธ นอกจากจะออกบ่อยแล้ว ยังมีความหมายในเชิงบวกอีกด้วย เหมือนเป็นสัญญาณว่ามีโอกาสดีๆรออยู่ สรุปอีกครั้งครับ หลักร้อยเด่น สี่ และ เจ็ด หลักสิบเด่น เก้า หลักหน่วยเด่น เจ็ด และ ศูนย์ เลขที่มักจะวนมาเจอก็คือ สี่ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า แต่สุดท้ายนี้ต้องบอกทุกท่านว่า การวิเคราะห์เลขเป็นเพียงการดูจากสถิติและความเชื่อ ไม่สามารถการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงโชค และมองตัวเลขเหล่านี้เป็นสีสันความสนุกสนาน เติมกำลังใจให้กับชีวิตครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ